ในการที่บอยมีกิจกรรมในการที่บริจาคเลือดนะคะ พี่ก็ได้เห็นไปบ่อยมากเลยอะ ทุกเดือนเลยไหมคะ และมันแตกต่างยังไงกับการบริจาคเลือดกับพลาสมา
อ๋อบริจาคเลือดนี่จริงๆผมบริจาคเลือดมาตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วครับตั้งแต่สมัย เอ่ออายุ ตั้งแต่อายุสิบแปดปีบริจาคได้ผมเริ่มบริจาคแล้ว แล้วก็โชคดีที่มีเพื่อน คุณวริศราศรีตปัญญา เพื่อนตูนนะครับก็เป็นทำงานอยู่ที่ที่นครนายก เกี่ยวกับการบริจาคเลือดผมก็จะไปบริจาคบ่อยทีนี้พอปรากฏว่ามาอยู่เนเธอร์แลนด์มาอยู่ตั้งนานก็ไม่รู้ว่าจะไปบริจาคไหนสักทีก็เลยหาข้อมูล จนมาอยู่ทางใต้ละมาอยู่ที่บ้านทางลิมเบิร์กแล้วก็เลยเออไปเจอที่มาสทริก ก็เลยไปบริจาคแล้วก็เลยทำโครงการไม่ใช่ทำโครงการทำเหมือนกับว่าเป็น วิธีการวิธีการบริจาคเลือดว่าจะทำยังไงบ้างอยู่ใน Facebook นะวิธีการที่จะ ขั้นตอนขั้นตอนการบริจาคเลือดตั้งแต่ step หนึ่งจนถึงสุดท้ายเนี่ยทำยังไงบ้าง แล้วก็เลือดเนี่ยเราจะสามารถบริจาคได้ทุกๆสามเดือนนะครับทุกๆสามเดือนเพราะเลือดมันจะทำการผลิต ที่ทุกๆสามเดือนก็ไปผลิตได้นี้ปรากฏว่าเลือดของผมเนี่ยเป็นกรุ๊ป B บวก B plus ซึ่งบริจาคมาเนี่ยทางซันควินนะครับซันควินคือเหมือนกับธนาคารเลือดของเนเธอร์แลนด์ก็บอกว่า B plus เนี่ยเขาเขาพอแล้ว เขาก็บอกว่าเอาไปอย่างนี้ไหมไปบริจาคพลาสมาไหมนี้การบริจาคพลาสมาก็จะบริจาคได้เร็วมากกว่าบ่อยมากกว่าเดิมทุกๆสองอาทิตย์แต่ขั้นตอนการบริจาคก็จะเหมือนกับการบริจาคเลือดคือจะต้องไปเช็คความดันตรวจเช็คฮีโมโกลบินของเลือดว่ามันเข้มข้นพอไหมเราถึงจะผ่าน step ไปเพื่อที่จะไปบริจาคได้ แล้วก็พลาสมาเนี่ย การบริจาคพลาสมาจะต่างกับเลือดเลือดก็คือแบบเจาะปุ๊บนะครับเลือดก็ไปแต่การบริจาคพลาสมาเนี่ยคือเกล็ดเลือดเนี่ย เขาจะแยกออกมาก็คือเจาะไปเลือดเอาออกไปแล้วมันก็จะไปผ่านเครื่องก็แยกเลือดเลือดจะหมุนขับเข้าไปใช้ที่ร่างกายของเราส่วนเกล็ดเลือดพลาสมาเนี่ยก็จะแยกออกไป เพื่อที่เอาไปใช้สำหรับทำยาเอาไปใช้สำหรับช่วยเหลือคนที่เขาโดนน้ำร้อนลวกหรืออะไรครับแล้วก็ช่วยต่างๆได้ได้เยอะขึ้น อันนี้ก็เป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ คิดว่ามันก็เหมือนกับว่าเรา เราไม่ได้ไม่ได้ เสียอะไรเลยนะครับมันกลับว่าเป็นสิ่งที่สำหรับผมคือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเองคือว่าเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะเราจะต้องมีสุขภาพที่ดีพักผ่อนให้เพียงพอต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงออกกำลังกายไว้ ทานอาหารให้ให้มันดีก็เหมือนกับว่าเราได้ตรวจความดันอย่าง ทุกๆสองอาทิตย์เนี่ยผมก็จะไปตรวจความดันว่าเออโอเคนะตอนนี้ความดันเราอยู่ในระดับปกตินะเพราะว่าอายุเราก็เยอะขึ้นมาก โดยที่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดไว้ในใจเสมอคือว่าผมมีตัวอย่างที่ดีคือพ่อตอนนี้ก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วครับพ่อคุยกันเราก็คุยกันบ่อย คุณพ่อก็จะบอกว่าพ่อจะต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงพอพ่อสุขภาพดีเนี่ยปุ๊บคนในครอบครัวก็จะไม่เป็นห่วงแล้ว ลูกหลานก็จะไม่เป็นห่วงว่าเฮ้ยพ่อแม่ไม่สบายนะพ่อก็จะจะดูแลสุขภาพตั้งแต่เด็กแล้วพ่อจะตื่นแต่เช้าไปวิ่งในโรงเรียนนะครับเมื่อก่อนอยู่เรียนนะก็วิ่งตอนเช้าแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่าพ่อก็จะตื่นตีห้าวิ่งบนสายพานที่บ้านเพื่อที่จะดูแลสุขภาพ และก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อที่จะไม่ให้เป็น ความกังวลกับลูกหลาน ผมว่าเออดีนะ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามาดูแลตัวเองนะแม้กระทั่งอาหารการกินเอ้ยเดี๋ยวเราเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีเราต้องดูแลเลือดให้ดีเพื่อที่จะเอาเลือดในของเราเนี่ยไปบริจาคเขามันก็เหมือนกับว่าบังคับตัวเองดูแลตัวเองให้มีสุขภาพดีแล้วก็ดูแล ครอบครัวด้วยและคนรอบข้างที่เมื่อเราสุขภาพดีทุกอย่างมันก็จะดีบางคนทำงานทั้งชีวิตเพื่อจะเอาเงินไปใช้ ให้หมอในห้อง ไอ ซี ยู ตอนปลายชีวิตอันนั้นมันก็ก็ไม่ได้
ที่ว่าพ่อศักดาใช่ไหมคะน่ารัก ที่ได้นึกถึง คนอื่นโดยการทำให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีพี่ก็เคยคิดนะในส่วนนี้ แม้กระทั่งแบบทั่วๆไปก็เหมือนกันถ้าเผื่อว่าเราดีเนี่ยทั้งกายทั้งใจมันก็จะมีผลต่อลูก
อืม
นะคะ
ใช่
แล้วก็คนที่แวดล้อมเรา
อืม
แต่ทีนี้ว่าในการที่ให้เลือดหรือว่าพลาสมาเนี่ยมันไม่ทำให้เราอ่อนแอลงเหรอคะ
สำคัญเลย ไม่ไม่ไม่นะครับไม่เลยก็คือก่อนจะไปบริจาคเลือด <coughs> ผมก็ไปหาข้อมูลนะครับก็ไปดูข้อมูลมาต่างๆอะไรแล้วก็ คือเลือดของเรามันจะมีอยู่ประมาณเอ่อ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายนะครับส่วนที่เราบริจาคเนี่ยมันแค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่บริจาคเกินไปกว่านี้มันไม่ไม่มีปัญหาในการที่ร่างกายก็จะปรับเปลี่ยนแล้วก็สร้างเลือดใหม่ขึ้นมา ขึ้นมาให้กับร่างกาย ตัวเองซึ่งกระบวนการก่อนที่จะไปบริจาคเลือดมันก็จะมีขั้นตอนต่างๆคัดกรองมา จนแน่ใจแล้วว่าโอเคคุณร่างกายแข็งแรงนะความดันไม่ต่ำเกินไปนะบริจาคเลือดก็จะไม่มีปัญหาเพราะบางคนบางคนไปมีปัญหาเลือดน้อยอะไรเงี้ยมันจะทำให้ตัวเองลำบาก ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ที่ต้อง ระวัง แต่ว่าการที่จะไปสมัครหรือบริจาคเลือดมันจะมีขั้นตอนถามแล้วว่าคุณเป็นอย่างนั้นไหมคุณเป็นอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยมันก็จะมีขั้นตอนของมันที่ป้องกันตัวเองด้วยแล้วก็ป้องกันคนอื่นด้วย
ให้เขาพิจารณาว่าเราเหมาะสมไหม ไม่ทราบว่าไปเริ่มต้นติดต่อที่ไหนคะ อย่างเช่นในเนเธอร์แลนด์นี้
มันจะมีเว็บไซต์อยู่ชื่อว่า Sanquin นะครับ Sanquin ปืน เอ็น แอล เดี๋ยวผมผมจะทำให้มันมีอัลบั้มพิเศษเลยนะครับเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวพี่ปริยาก็ ส่ง ขึ้นในนี้ให้ดูนะครับมันจะมีบอกว่า เริ่มจากว่าคุณอายุเท่านี้ถึงเท่านี้ไหมคุณมีน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะบอกว่าคุณ มีคุณสมบัติอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตอบมานะครับแล้วก็พอส่งเรื่องนี้เสร็จเนี่ยก็จะส่งเรื่องกลับไปว่า ส่งไปที่ Sanquin แล้วก็จะมาพิจารณาเสร็จแล้วหลังจากนั้นถ้าทุกอย่างผ่านเนี่ยก็จะไปเหมือนกับไปเช็คร่างกายไปตรวจร่างกายครั้งแรกก่อน พอไปตรวจร่างกายไปเช็คเลือดให้เขาพิสูจน์ดูว่าโอเคไหมสองสามอาทิตย์พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี ผลกลับมาว่าทุกอย่างโอเคนะแล้วคุณก็จะได้เหมือนกับว่าใบเรียกว่าไปเริ่มบริจาคเมื่อไหร่ ซึ่งมันเป็นการเหมือนกับการบริจาคทานนะบริจาคร่างกายบริจาคเลือดเนื้อ เป็นเมื่อก่อน เป็นเหมือนกับว่าเป็นอะไรพุทธเป็นพุทธบูชาเป็น ให้ให้กับพ่อแม่ให้กับครูบาอาจารย์นะครับเพราะว่ามันไม่เราไม่ได้เสียอะไรเลยเพียงแต่ว่าเราจะต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดี
นี้พี่ว่าบอยก็น่าที่จะทำแบบเป็นคล้ายๆ ข้อตกลงหรือสัญญาแล้วว่าเราจะมอบหรือบริจาคอวัยวะให้ถ้าเผื่อว่าเรา เสียชีวิต
อ๋อครับ ครับอันนี้ทำตั้งแต่ปีสองพัน สิบหก สิบเจ็ดนะครับ ก่อนที่รัฐบาลฮอลแลนด์จะประกาศเป็นทางการนะครับเพราะว่าปีปีที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่งยูลี่ที่ผ่านมาเนี่ย คนทุกคนในเนเธอร์แลนด์ที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ย เป็น organer คือบริจาคเนื้อเยื่อนะครับอวัยวะอัตโนมัติ ให้กับให้กับทางทางที่ รัฐบาลฮอลแลนด์เลยแต่ว่าผมมาทำมาก่อนหน้านั้น สามสี่ ปีนะครับก็คือ search หา search หาว่าเอ๊ะเราจะสามารถบริจาค ร่างกายของเราหรือเนื้อเยื่อของเราได้ยังไงเพราะในเมื่อเราเราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราเราก็ยังทำประโยชน์ ให้กับคนอื่นๆได้ก็เป็นความโชคดีแล้วก็ได้รับอนุญาตจากภรรยานะครับจากก็เพราะมันจะต้องมีการเซ็นนะครับจากคนที่บ้านภรรยาก็โมทนาสาธุก็ทำเรื่อง เป็นผู้บริจาคร่างกายเป็นผู้บริจาค เลือดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำมาคือบริจาคพลาสมา บริจาคออกเรียกอะไรสเต็มเซลล์ครับ บริจาคสเต็มเซลล์อีกอย่างหนึ่ง ที่ที่เนเธอร์แลนด์ก็ทำเรื่องบริจาคไว้ ก็ยังไม่ได้ถูกเรียกสักทีเลยสเต็มเซลล์ก็จะไปเจาะอยู่ตรงไขกระดูกข้างหลังนะ
คิดในลักษณะว่าอยากให้มีคนบริจาคเยอะๆแต่ว่าไม่มีใครไปสมัครไปลงชื่อเขาก็เลยใช้นโยบายว่าถ้าเผื่อว่าไม่ทำในส่วนนั้นนี่อัตโนมัติเลยแสดงว่าคุณบริจาคแล้ว
ครับเนาะก็เขาเข้าใจคิด จริงๆพอเรามาเรามาศึกษาประวัติศาสตร์เราไปดูเรื่องราวของ คนฮอลแลนด์นะครับเรื่องราวยิ่งยิ่งช่วงที่ผมมาทำโบสถ์เนี่ยโบสถ์สี่ร้อยสิบห้าปีอ่ะผมดูข้อมูลของ การความสัมพันธ์ของเรากับฮอลแลนด์เนี่ย น่าทึ่งน่าทึ่งมากๆนะครับสำหรับ การเป็นคนเจ้าคิดของคนดัตช์แม้กระทั่ง ตลาดตลาดหุ้น ตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์แห่งแรกของโลกก็เกิดที่อัมสเตอร์ดัม นะครับจากที่คนดัตช์มาร่วมลงทุนกันนะคนเราไม่มีเงินเนี่ยเอาเงินมาลงทุนกันเพื่อไปต่อเรือต่อเรือแล้วก็เอาเรือเนี่ยไปล่องไปไปซื้อนู่นซื้อนี่ไปซื้อของมาขายมาล่าอาณานิคมอ่ะ แล้วก็สิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทต่างชาติเก่งๆเชลหรือเรื่องอะไรพวกนี้ครับก็คนดัตช์ทั้งนั้นเลยหรือว่าแม้กระทั่ง KLM สายการบินที่เก่าแก่ที่สุดของโลกก็เป็นคนดัตช์ ผมก็ไม่น่าเชื่อนะคนประเทศเล็กๆแค่ คนไม่เท่าไหร่เองกลับกลายเป็นหนึ่งในแนวหน้าของของโลกนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราที่มาอยู่ที่นี่ มันก็ได้อะไรที่เราได้เรียนรู้ได้ซึมซับไปเนาะ
ในลักษณะถ้าเผื่อว่าเราให้เลือดเราก็ต้องรักษาสุขภาพเราให้ดีใช่ไหมคะแล้วไม่ทราบว่าบอยมีวิธีการที่จะรักษาสุขภาพตัวเอง ให้แข็งแรงสมบูรณ์ได้อย่างไร
ครับ เรื่องแรกผมว่าสุขภาพเราจะเป็นไปตามปากทานอะไรเรากินอะไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นครับ ปกติผมอาจจะติดโชคดีที่อาจจะติดพ่อมา พ่อจะไม่ทานพวกมันมันหมูมันไก่หรือว่าของมันๆเนี่ยผมผมจะไม่ได้ไม่ได้ทานแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น จะทานผักเยอะผักแล้วก็ปลา ทานผักทานปลาดื่มนมครับแต่ที่สำคัญคือออกกำลังกาย เมื่อก่อนตอนที่เขายังไม่ปิดก็ไปฟิตเนสนะครับไปฟิตเนสบ้างไปวิ่งบ้างแล้วก็บางทีก็ไปกับลูกครับวิรันดาก็ขี่จักรยานผมก็วิ่งอยู่ใน อยู่ในหมู่บ้านแถวนี้ แล้วก็เรื่องของการนอนพักผ่อนนะครับการกินการนอนอันนี้ก็สำคัญพักผ่อนให้เพียงพอ ครับแต่ว่าอีกอย่างที่ผมมองว่าเรื่องสำคัญคือเรื่องของจิตใจ ครับการเป็นคนที่เป็นคนที่คิดในสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่บวกมันก็จะช่วยทำให้ ระบบ จะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยมันมันไปตามจิตใจของเราอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
อาหารเสริมพิเศษอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ครับมีโชคดีที่ได้ไป เท้าความคือได้รู้จักกับพี่ติ๋วสุตยาพิระเดชพี่ติ๋วก็รู้จักที่ดนตรีไทยนะครับที่เรียนดนตรีไทยด้วยกันเมื่อนานแล้วนะครับเป็นสิบปีแล้วพี่ติ๋วก็เลยแนะนำ ว่าเห็นเราไปเยี่ยมกันวันปีใหม่เมื่อสองพันสิบเก้าไปไหว้สวัสดีปีใหม่พี่ติ๋วก็เห็นหนึ่งเป็นห้อยกอดเป็นแพ้อากาศนะครับก็เลยแนะนำว่าลองลองดื่ม ผลไม้เสริมสักอันนึงเป็นซองนะครับก็ทำให้มันดีขึ้นเออก็ลองดูแล้วมันก็ก็ได้ผลดีจริงๆมันเป็นของบริษัท Jeunesse นะครับ Jeunesse Global แล้วก็เลยหลังจากมาใช้ดูมันก็โอ้ได้ได้ผลดี ทดลองเองแล้วก็เลยบอกต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วมันมันทำให้เอ่อ มันเป็นอาหารเสริมครับมันไม่ใช่ยามันก็ไปดูแลเรื่องทำให้การ ทำงานของในร่างกายเนี่ยมันกลับมาสู่ภาวะปกติ แล้วทานมาแล้วพอยกอด จากปกติพอหน้าร้อนดอกมงดอกไม้บานเนี่ยจะจามหูตาบวมก็มันก็ดีขึ้นเพราะว่าหนึ่งก็ไปตรวจกับหมอบ้านมาเจ็ดอย่างแพ้หมดทุกอย่างที่ที่มีที่หมอบ้านให้ก็แพ้หมดพอมาทานแล้วมันก็สุขภาพมันก็ดีขึ้นพอเราได้นำไปเนี่ยไปบอกคนอื่นแนะนำนะครับก็คือไปแนะนำอย่างเช่นตอนนั้นพี่มาลีพี่มาลีที่ที่วัดนะครับพี่มาลีก็มีปัญหาในเรื่องของการเป็นมะเร็งเต้านมมาก่อนนะครับก็ไปตัดเรียบร้อยพอไปตรวจมาปรากฏว่ามันกลับมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเรามาใช้นี้เราก็รู้รู้คุณสมบัติเราก็บอกพี่มาลีลองลองนำไปทานดูนะครับ สองเดือนพอไปกลับไปตรวจใหม่มันก็ไม่มีครับไม่ตรวจใหม่ไม่มีแล้วคนที่หลายคนที่มามาดื่มมันก็เออมันก็ดีต่อสุขภาพแม้กระทั่งปัจจุบันก็ยังนำไป ถวายให้พระอาจารย์ถวาย รูปแรกคือหลวงปู่หลวงปู่ให้หลวงปู่ได้ฉัน โดยที่มีพระครูกิตตินะครับท่านก็ดูแลหลวงปู่อยู่ แล้วก็สอบถามไปว่าหลวงปู่เป็นยังไงบ้าง คืออันไหนที่มันดีต่อสุขภาพก็ก็นิมนต์ช่วยช่วยดูแลเพราะมันจะต้องฉันเป็นประจำเมื่อก่อนจะไปถวายก็ยังไม่มีคน มาดูแลนะครับพอเรื่องของสุขภาพแล้วทีนี้มันก็ตามมาด้วยเรื่องของความความงามและความงามเรื่องของผมเรื่องของผู้หญิงนะแม้กระทั่งผู้ชายก็ก็ได้ได้ผลดีด้วยครับมันก็เลยเป็นที่มา ว่าทำไมเราถึงไปไปทำเป็นเหมือนกับเป็นงานเสริมของบริษัท Jeunesse ที่ทุกคนเห็น นะครับ